สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิธีทำความเข้าใจข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลขกันนะครับ อย่างพวกข้อมูลจากการสัมภาษณ์ การคุยกัน หรือที่เราไปสังเกตการมา ซึ่งจริง ๆ มันมีข้อมูลดีๆ ซ่อนอยู่เยอะเลย วิธีหนึ่งที่คนนิยมใช้กันมากก็คือการวิเคราะห์แบบธีม หรือ Thematic Analysis นี่แหละครับ เหมือนกับว่าเราพยายามกลั่นเอาประเด็นสำคัญหรือธีมที่มันซ่อนๆอยู่ในคำพูดในข้อมูลพวกนั้นออกมา
ใช่เลยค่ะ มันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างเป็นระบบนะคะ ในการหาแบบแผนหรือหารูปแบบความหมายที่มันปรากฏซ้ำๆในข้อมูลที่เรามี เพื่อที่จะตอบคำถามวิจัย หรือว่าวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ คือมันเป็นวิธีที่ช่วยให้เราแยกแยะ ตีความแล้วก็ทำความเข้าใจแก่นจริง ๆ นะคะ ว่าคนที่ให้ข้อมูลเขาต้องการสื่ออะไร ซึ่งแนวทางที่ได้รับการยอมรับกันมากๆ ก็คือ 6 ขั้นตอนของ Braun แล้วก็ Clarke ค่ะ
อ๋อ ครับครับหกขั้นตอนของ Braun กับ Clarke น่าสนใจครับ งั้นขั้นแรกสุดเลยคือ ต้องทำความคุ้นเคยกับข้อมูลก่อนเลยใช่ไหมครับ อ่านเยอะๆ อ่านซ้ำๆทำความเข้าใจภาพรวมไปก่อน
ถูกต้องค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นเลย ต้องจมอยู่กับข้อมูลสักพักเลยค่ะ อ่านซ้ำฟังซ้ำถ้าเป็นเสียง พอเราเริ่มคุ้นเคยแบบว่าพอจะเห็นภาพรวมแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการเรียกว่าสร้างรหัสเบื้องต้นหรือ initial coding ก็คือเหมือนเราติดป้ายสั้นๆ หรือให้keyword สั้นๆ กับส่วนของข้อมูลที่น่าสนใจ หรือจับใจความสำคัญได้นะคะ เช่นถ้ามีคนพูดว่า อยากลองอะไรใหม่ ๆ ที่ไม่เคยทำเลย อย่างนี้เราอาจจะให้รหัสสั้นๆว่า แสวงหาความแปลกใหม่ ประมาณนี้ค่ะ
ครับครับ การให้รหัสแบบนี้ฟังดูเหมือนต้องใช้การตีความอยู่เหมือนกันนะครับ และพอเราได้รหัสพวกนี้มาเยอะๆแล้วล่ะครับ เราจะทำยังไงต่อกับมัน
ใช่ค่ะ ต้องตีความแต่ก็พยายามยึดโยงกับข้อมูลจริง ๆ ให้มากที่สุดนะคะ พอเรามีรหัสจำนวนหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มมองหาความเชื่อมโยง หรือหารูปแบบว่า เอ๊ะ รหัสอันไหนมันดูเกี่ยวข้องกันบ้าง ดูคล้ายกันบ้าง แล้วก็จัดกลุ่มมันเข้าด้วยกันค่ะ เพื่อสร้างเป็นสิ่งที่เรียกว่า themes ซึ่งมันก็คือประเด็นที่มันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น อย่างเมื่อกี้รหัสแสวงหาความแปลกใหม่ ถ้าเราเจออีกรหัสเช่น ไม่อยากทำอะไรซ้ำซากจำเจ เราก็อาจจะเอามารวมกันเป็นธีมที่ใหญ่ขึ้น อาจจะเป็นธีมแรงจูงใจจากประสบการณ์ที่ไม่จำเจ แบบนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าธีมก็คือการเอารหัสที่มีความหมายในทางเดียวกัน หรือเกี่ยวข้องกันมาจัดกลุ่ม แต่ทีนี้การรวมกลุ่มนี้มัน มันก็อาจจะมีมุมมองที่ต่างกันได้สิครับ แบบว่านักวิจัยสองคนอาจจะมองรหัสชุดเดียวกันแล้วจัดกลุ่มเป็นธีมคนละแบบ อย่างนี้เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้เลย นั่นแหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมขั้นตอนต่อๆไปมันถึงสำคัญมาก ก็คือขั้นตอนการทบทวนธีม reviewing theme ค่ะ เราต้องย้อนกลับมาดูว่าธีมที่เราลองร่างๆไว้อะค่ะ มันสมเหตุสมผลไหม มันสอดคล้องกับข้อมูลดิบจริง ๆ หรือเปล่า มันครอบคลุมข้อมูลสำคัญสำคัญไหม หรือว่าขอบเขตของแต่ละธีมมันชัดเจนพอไหม แยกจากกันดีไหม บางทีอาจจะต้องรวมบางธีมเข้าด้วยกัน หรืออาจจะต้องแยกบางธีมออกจากกัน หรือปรับแก้ใหม่ พอมั่นใจแล้วค่อยไปสู่ขั้นตอนการนิยามและตั้งชื่อธีม defining and naming themes ค่ะ อันนี้คือต้องระบุให้ชัดเลยว่า แต่ละธีมมันหมายถึงอะไรกันแน่ ขอบเขตแค่ไหน แล้วก็ตั้งชื่อให้มันสื่อความหมายได้ดีที่สุด แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือการเขียนรายงาน producing the report ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องอธิบายแต่ละธีมให้ชัดเจน พร้อมกับยกตัวอย่างคำพูดจริง ๆ หรือข้อมูลจริง ๆ มาสนับสนุนด้วย
ครับ โหฟังดูเป็นกระบวนการที่ละเอียดเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้ธีมออกมา แล้วพอจะมีตัวอย่างไหมครับ ว่าเขานำวิธีนี้ไปใช้จริง ๆ แล้วได้ผลออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
มีค่ะ มีงานวิจัยที่น่าสนใจเร็วๆนี้นะคะ เขาศึกษาเรื่องแนวทางการพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงให้รางวัล หรือ incentive tourism อะค่ะ เขาก็ใช้วิธีการวิเคราะห์แบบธีมเนี่ยแหละค่ะ ไปวิเคราะห์บทสัมภาษณ์จากคนที่เกี่ยวข้องหลาย ๆ ฝ่ายเลย ทั้งภาครัฐ เอกชน ผู้ประกอบการ แล้วก็พบธีมที่น่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นธีมแรกที่เจอชัดเจนมากคือเสน่ห์วัฒนธรรมล้านนา อันนี้เป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์สำคัญเลยที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติ มีคำพูดที่สะท้อนธีมนี้ออกมาประมาณว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาชอบความเป็นล้านนานะ ชอบประเพณีที่เรามีอยู่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมฮึครับ
ธีมที่ 2 ที่น่าสนใจคือความต้องการประสบการณ์ที่มันเฉพาะบุคคลค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้า Incentive เนี่ยเขาจะคาดหวังอะไรที่มันพิเศษมากๆ ไม่เหมือนใคร ก็จะมีคำพูดประมาณว่า ลูกค้ากลุ่มนี้เขาต้องการความรู้สึกพิเศษจริง ๆ นะ บริการมันต้อง tailor made
ครับผม
แต่มีอีกธีมหนึ่งค่ะที่อาจจะสะท้อนปัญหาที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น ก็คือธีมเรื่องการขาดการบูรณาการเชิงนโยบาย คือมีเสียงสะท้อนออกมาค่อนข้างชัดว่าการทำงานมันยังเป็นแบบต่างคนต่างทำไม่ค่อยมีแผนที่เป็นภาพรวม หรือแผนที่ทำร่วมกับภาครัฐอย่างจริงจัง มีคำพูดประมาณว่า เราก็ทำกันเองไปในส่วนของเราไม่ค่อยมีแผนร่วมกับทางภาครัฐเท่าไหร่
โห จุดนี้น่าสนใจมากเลยครับ การที่เจอธีมเรื่องการขาดความร่วมมือเนี่ย แสดงว่าวิธีนี้มันช่วยเผยให้เห็นปัญหาเชิงโครงสร้างได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่จุดแข็งหรือความต้องการผิวเผินที่เราอาจจะพอเดาได้ งั้นถ้ามองโดยรวมๆแล้วจุดเด่นจริง ๆ ของการวิเคราะห์แบบธีมนี่คืออะไรครับ
หลักๆ เลยนะคะ คือความยืดหยุ่นค่ะ มันค่อนข้างยืดหยุ่นสูง ปรับใช้ได้กับหลาย ๆ กรอบแนวคิดทฤษฎีเลย แล้วก็ ค่อนข้างเข้าถึงง่าย คือกระบวนการมันไม่ได้ซับซ้อนมากเมื่อเทียบกับวิธีเชิงปริมาณบางอย่าง มันเหมาะมากๆกับการทำความเข้าใจมุมมองความรู้สึก หรือประสบการณ์ของผู้คนแบบลึกๆนะคะ เพราะมันให้ความสำคัญกับความหมายที่ผู้ให้ข้อมูลเขาพยายามจะสื่อสารออกมาโดยตรงเลย
ครับ สรุปก็คือการวิเคราะห์แบบธีมเนี่ยเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากจริง ๆ นะครับ ในการช่วยเราจัดระเบียบ แล้วก็ตีความข้อมูลเชิงคุณภาพทำให้เรามองเห็นภาพรวม เห็นแบบแผน เห็นความหมายที่มันซ่อนอยู่ ซึ่งถ้าเราดูข้อมูลแบบผ่านๆอาจจะมองข้ามไปได้ง่าย ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ ทำให้เราเข้าใจประเด็นต่างๆ ได้ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ แล้วก็อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า จริง ๆ แล้วเราอาจจะลองเอาวิธีคิดแบบนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ลองนึกถึงบทสนทนาสำคัญสำคัญหรือข้อความ feedback ต่างๆ ที่เราได้รับในแต่ละวันดูสิคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว หรือแม้แต่ประเด็นที่เราถกเถียงกันในโซเชียลมีเดีย ลองสังเกตดูว่า เอ๊ะ มันมีธีม หรือมีประเด็นหลักอะไรที่มันวนเวียนซ้ำๆอยู่ในนั้นบ้างไหม การที่เราฝึกมองหารูปแบบความหมายเหล่านี้บ่อยๆ เนี่ย บางทีมันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ หรือเข้าใจความคิดความรู้สึกของคนรอบข้างได้ชัดเจนขึ้น ลึกซึ้งขึ้นก็ได้นะคะ